หนูไม่อยากแก่ หนูอยากจะอยู่ยงคงกระพันตั้งแต่ภายนอกสู่ภายใน เลข3มันเป็นเลขที่เรากำลังเร่งไปสู่ความสำเร็จอะค่ะ คือมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า อันนั้นก็ยังไม่ได้ทำ อันนี้ก็ต้องทำ วิ่งเข้าสู่การทำงานที่มันหนักมากขึ้น การดูแลตัวเองก็อาจจะไม่เพียงพอ หรือว่าอาจจะน้อยลงจากเดิม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วคือเลข3มันเป็นช่วงที่เราเริ่มที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบข้างในต่างๆ ตัวหนูเองคือแต่ก่อนอะเราเป็นคนที่หลับง่าย หลับลึก เครื่องบินผ่านยังไม่ตื่นอะเดี๋ยวนี้ยังอุ้ยอุ้ยคืออุ้ยตื่นมาตบหูตัวเอง คือมันตื่นง่ายขนาดนั้นเลยอะกลายเป็นคนหลับยากกลายเป็นคนที่ถ่ายละครปั๊บหนูต้องบอกว่าเฮ้ยพี่เริ่มเหนื่อยแล้วนะรีบเร่งให้พี่หน่อยพี่เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยคือซึ่งแต่ก่อนไม่เคยเป็นเลยฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะมีวิตามินอะไรนะที่เราไม่ต้องกินเป็นกำอะช่วยผู้หญิงเข้าสู่เลข3เนี่ยที่มีปัญหาจากภายในบางประจำเดือนมาไม่ปกติ ไม่กระฉับกระเฉงเหนื่อยล้าอ่อนเพลียง่าย เราอยากได้วิตามินสำหรับผู้หญิงที่อายุเนี่ยเท่านี้ค่ะในการที่จะช่วยทำให้เขาเม็ดเดียว2เม็ดคือมันจบเลยอะไรเงี้ยค่ะกูรู้ก็เลยไปคุยกับพี่ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ชะลอวัยก็ได้วิตามินตัวหนึ่งมาค่ะคือมันเป็นวิตามินที่ครบจบในหนึ่งเดียวคือ 1 กระปุกอะค่ะมีสารสกัดถึง 14 ชนิดแล้วก็เป็นสารสกัดที่มีสมุนไพรมีอะไรที่ดีๆมากๆเป็นการปรับสมดุลปรับ balance ในร่างกายเมื่อเรากินเข้าไปอะค่ะช่วยทำให้เราผ่อนคลายขึ้นคนที่มีความเครียดหรือว่าคนที่แบบทำงานหนักๆแล้วมันมีความตึงเครียดทั้งผิวรวมถึงภาวะอารมณ์ตัวนี้ช่วยปรับ balance ทั้งหมดเลยสำหรับผู้หญิงอะค่ะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอายุ 30 นะเราถึงจะเริ่มกินวิตามินตัวนี้จริงๆอะแค่ 20 ต้นๆนะคะก็แนะนำแล้วคือบางครั้งเราไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วเราถึงกินเราสามารถที่จะเริ่มบำรุงได้เลยแล้วก็เริ่มให้สุขภาพเราอ่ะมันดีได้เลยจากภายในสู่ภายนอก Lardy Vita นะคะเพียงวันละ 1-2 เม็ดนะคะอยากให้ลองจริงๆเพราะว่าของเขาดีจริงๆนะคะเรื่องของผู้หญิงเรารู้กัน